สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับ ก็มาดูผลนะครับของวันที่ 21 ก่อน แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออก มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 ก็คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูสามัคคีนะครับผลออก 95899 นะครับ ผลออกผมเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ958 นะครับ 99 ก็ให้ 59 เนาะไปอยู่ด้านหน้านะครับสำหรับสามัคคี จุด59 ก็เข้า 5 วิ่งลูดนะครับ ส่วนตัวเจาะก็ เข้าที่เลข 9 นะครับ แต่ว่ามันไปติด 8 อยู่ด้านหลังเนาะเป็น 58 ผมไม่ได้จับ ผมข้ามไปแต้มหนึ่ง นะครับ 57 59 50 ออก 58 นะครับ ครับต่อที่ สามัคคีนะครับ สามัคคี VIP ผลออก 46434 นะครับ 464 นะครับ 34 ก็ตัวประกบก็เข้าที่เลข 4 เนาะแต่เลขเด่นหลุดนะครับ เพราะว่าตัวประกบมาด้วยกันนะครับ 4 กับ 6 เลขเด่นหลุดนะครับ 4 6 มาด้วยกันนะครับ เด่นได้ที่เลข 8 นะครับ แต่ว่าตัวแทนของเขามานะครับ คือเลข 3 นะครับ ก็ถือว่าหลุดไปเนาะนะครับสำหรับสามัคคี VIP เรามาดูลาว VIP นะครับ ผลออก 73157 731 กับ 57 ก็ 6 กับ 0 นะครับ แนวทางได้ก็ระวังเลข 7 นะครับ ก็มาที่ตัวรองเขาเนาะก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับ สำหรับลาว VIP นะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ครับก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางไหนหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับสามัคคีเมื่อวานนี้เนาะนะครับ มาดูวันที่ 22 นะครับ วันที่ 22 เดือน 11 นะครับ 2568 แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลข ที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวสามัคคีขอเขียนย่อเลยเนาะนะครับสามัคคี นี้เลขเด่นนะครับ เลขเด่นได้4กับ5ครับก็ยังเน้นในที่เลข5อยู่นะครับ ส่วนตัวประกบนะครับ1 2 3ก็จับไปที่51 52 53นะครับส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับไปที่951นะครับก็จะจับไล่ก็ได้951 952 953นะครับ แต่วันนี้เน้นที่51กับต่อที่สามัคคี VIP นะครับ วันนี้เลขเด่นนะครับเลขเด่น ได้เลข3กับเลข4ก็เน้นในที่ เลข 3แล้วกันเนาะ แต่2แนวทางมาติดเลข4นะครับ2แนวทางมาติดเลข4ใครจะจับเลข4ก็จับเนาะนะครับตัวที่ผมจับคือเลข3นะครับ ตัวประกบนะครับ5 6 7ต่อไปที่35 36 37ส่วน3ตัวผมจับไปที่0 3 6 ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ36ก็จะจับได้35 36 37นะครับ ระวังเลขเด่นมันมาด้วยกันนะครับสำหรับสามัคคีเนี่ย35ระวังไว้ด้วยเนี่ย35ก็ติดทั้ง2แนวทางเลย นะครับ ก็ต่อที่ลาว VIP นะครับ ลาว VIP เลขเด่นนะครับ ได้เลข0กับเลข1ผมเน้นในที่เลข0นะครับ ตัวประกบ 2 3 4 จะเป็น02 03 แล้วก็04 3ตัวผมจับไปที่702ก็ในชุดนี้เนาะ02ครับก็ตามนี้นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 22 เดือน 11 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ